สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเราที่งานบ้านและสวนนะคะ ที่ไบเทคบางนา วันนี้น้องอยู่ที่บูธเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ฮ102 และก็ฮ98 นะคะ น้องจะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นโปรโมชั่นของเราวันนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปดูว่ามีตัวไหนบ้าง มีรุ่นไหนบ้าง ด้านนี้เลยจ้า เครื่องน้องจะมาแนะนำเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เครื่องดูดฝุ่นของเราที่เอามาในงานตอนนี้จะมีอยู่ 5 รุ่น ต้องเริ่มที่รุ่น 1016 นะคะ กับรุ่น 1017 ระบบการทำงานของเราจะเป็นไซโคลนเหมือนกันนะคะ ทั้ง 2 รุ่น แรงดูดจะอยู่ที่ 15,000 PA กำลังอยู่ที่ 600 วัตต์ ถ้าลูกค้าที่มีขนสัตว์เยอะ เส้นผมเยอะอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะแนะนำเป็นรุ่นพวกนี้เลย เพราะเขาจะเป็นระบบไซโคลน เวลาดูดเข้าไปแล้วจะไม่ตันที่ไส้กรอง ดูดยาวๆได้เลยค่ะ แล้วก็จะมารุ่นที่ขายดีของเรา จะเป็นรุ่นนี้จ้ะ 1015 เป็นรุ่นคลาสสิก ลูกค้าคนไหนที่เน้นพวกไรฝุ่นบนที่นอน เบาะโซฟา น้องจะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย ถ้าเปรียบเทียบกัน2รุ่นนี้ ตัวนี้การกรองฝุ่นละเอียด ตัวนี้จะกรองฝุ่นละเอียดได้ดีมากกว่า การทำงานของเราจะเป็นระบบไซโคลนแบบนี้จ้ะ ฝุ่นจะไม่ไปตันที่ตัวไส้กรอง สามารถดูดยาวๆได้เลย และข้อดีของเราตัวนี้เวลาที่ ลูกค้าไปดูดไรฝุ่นบนที่นอนแล้ว เครื่องของเราสามารถเคาะฝุ่นทิ้งล้างน้ำได้เลย จะไม่สะสมพวกเชื้อโรคแบคทีเรียตัวนี้จ้ะ
ถ้าเราดูพื้นบ้านใช่ไหมครับพื้นบ้านมันมีตัว
นี่ค่ะ รุ่นต่อมารุ่นนี้ถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้แบบไร้สาย ตัวเล็กกระทัดรัดเก็บง่าย น้องจะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ตัวนี้รุ่นอะไร รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ของเรา เป็นระบบไซโคนเหมือนกัน สามารถปรับความแรงได้นะคะ ตัวอุปกรณ์จะดีมากกว่า มีหลายแบบ หัวดูดฝุ่น หัวดูดไรฝุ่น ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแปลงหัวแปลงได้ เป็นหัวดูดไรฝุ่นหน้ากว้างได้จ้ะ ตัวนี้ดูดฝุ่นในรถนะคะ หรือว่าตามซอกตามมุมก็ได้ ตัว M7 นะคะ รุ่นเราจิ๋วแต่แจ๋ว แรงดูดดีมาก เนี่ยค่ะ โชว์แรงดูดหน่อย ปรับได้ตามซอกตามมุมหัวแปรงนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ไม่พอนะคะ ยุคนี้เนาะ คนไหนมีในรถมีกลิ่นอับมีกลิ่นชื้น หรือว่าเชื้อโรคเราไม่รู้เนาะเราไปไหนต่อไหนบ้าง ว่าเชื้อโรคมีไหมเข้ามาในรถแล้ว ตัวนี้เราสามารถเปิดโอโซนได้นะคะ เป็นระบบฆ่าเชื้อกลิ่นอับ ตัวโอโซนสามารถใช้ได้อยู่ที่ 20 นาทีต่อ 1 ครั้ง กดปุ่มนี้เลยเป็นโอโซน 3 โปรโมชั่นในงานมีราคาลดมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะจ๊ะ เอาไปดูดไรฝุ่นบนที่นอน ผ้าม่านมุ้งลวดพื้นบ้าน เน้นขนสัตว์เส้นผมมาหาน้องได้ เดี๋ยวน้องทำโปรโมชั่นให้ ถ้าอยากเจอน้อง น้องอยู่ที่ฮ102 2 แล้วก็จะมีอีกบูธหนึ่งจะอยู่ที่ฮ98 นะคะ แล้วก็ภายในงานโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย คุณแม่บ้านคนไหนนะคะ นี่เลยจ้าม็อบของเรา เราก็เอาม็อบมาด้วย ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเลย 1,990 บาท ไม่พอนะคะ ราคาลดเหลือ 1,990 บาทไม่พอ เอาไปเลยค่ะ 1 แถม 1 ภายในงาน ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่ทำงานบ้าน ด้วยเครื่องดูดฝุ่นนะคะ รุ่น M95 นะคะ เป็นดูดฝุ่นไร้สาย แม่บ้านท่านไหนนะคะพ่อบ้านท่านไหนกำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นแบรนด์บนอยู่นะ น้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย เป็นดูดฝุ่นไร้สายไม่ต้องออกแรงเยอะ ตัวนี้นะคะเป็นแบตลิเธียม เครื่องสามารถถอดได้เป็นแบบไร้สายจะถอดเป็นดูดตัวเล็กได้ ดูดตามซอกดูดตามมุมจะไล่ฝุ่นบนที่นอนตัวนี้ก็ได้มาในตัวเดียว ให้ดูความแรง แล้วอีกอย่างข้อดีของเราต่างจากแบรนด์อื่นยังไงเนาะ เวลาไปดูดไรฝุ่นบนที่นอนผ้าม่านมุงลวด เห็นไหมถ้าบางรุ่นบางยี่ห้อ ต้องไปนั่งเคาะฝุ่น ฝุ่นก็ฟุ้งกระจายกลับมาเหมือนเดิม แต่ของน้อง กดแค่ปุ่มนี้ ขยะฝุ่นทิ้งลงไปแล้วค่ะ ตัวกรองของเรา พี่จ๋าดูก่อน ถอดออกมาขยำน้ำ ตากให้แห้งนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ไม่พอยังมีกรองให้อีกชั้นนะคะ ถอดออกมาเคาะฝุ่นทิ้งล้างน้ำได้เลยจ้ะและเครื่องของเราตัวนี้ของเราจะเป็นระบบไซโคลนเหมือนเดิม เส้นผมขนสัตว์ ขนน้องหมาน้องแมว เส้นผมของเราปั่นเป็นระบบไซโคลนเหมือนเดิมค่ะ ไม่ตันที่ตัวกรองสามารถดูดยาวๆได้เลย ปุ๊บ ตัวที่ดูด ไม่ต้องออกแรงเยอะประคองอย่างเดียว ตัวมอเตอร์ด้านล่างเขาจะมีระบบที่ดึงไปให้เราเอง เพื่อที่ว่าไม่ให้เราออกแรงเยอะ ไม่ต้องใช้แรงหนัก จะเป็นระบบปั่นเส้นผมนะคะ ขนสัตว์จะไม่พันที่ตัวมอเตอร์นะคะ จะไม่พันตัวที่แปรงปัดให้เรา เนี่ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ตัวเก็บฝุ่นของเราจะมีอยู่2ที่นะคะ ถ้าเวลาลูกค้าถอดตัวเล็กออกมา ฝุ่นจะมาเก็บที่ช่องนี้ แต่ถ้าเราใช้แบบด้ามดูดพื้นบ้าน ฝุ่นจะมาเก็บที่ช่องนี้ ข้อดีของเราดีกว่ารุ่นอื่นยังไงจะเก็บง่ายล้างง่ายเนี่ยค่ะ เส้นผมจะ นี่เดี๋ยวลองดูดให้ดู ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจ ดูดฝุ่นรุ่น M95 โปรโมชั่นภายในงานนะคะบอกว่ามาจากในไลฟ์ น้องให้ราคาพิเศษจาก 15,900 เหลือ 9,900 ที่ฮอ102 นะคะ ที่บูธ SHIMONO Thailand ไม่พอน้องไม่ได้ให้แต่เครื่องเป็น ชุดหัวดูดไรฝุ่น จ้ะ ให้ทั้งเซตนี่จ้ะ ให้เซตนี้ด้วยเลย ทั้งลดทั้งแถมในเซตเดียว ลูกค้าท่านไหนสนใจมาหาน้องได้เลยนะจ๊ะ แล้วภายในงานน้องอยากจะแนะนำอีกเครื่องหนึ่งใครที่กำลังหาของขวัญนะคะของขวัญปีใหม่หรืออยู่บ้านเหงาๆไม่ได้ออกไปไหนในยุคนี้เนาะน้องแนะนำเป็นเครื่องนี้เลยค่ะเป็นสินค้าตัวใหม่ของบริษัทเราที่ขายดีมากตอนนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งนะคะของเราจะมีอยู่2รุ่น รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น IM 1500นะคะสำหรับลูกค้าที่ทานเยอะๆสังสรรค์ปาร์ตี้เยอะๆนะคะน้องแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยและจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะจะเป็นรุ่น IM 800นะคะสำหรับบ้านเล็กๆทานคน2คนจะเป็นรุ่นนี้ก็ได้เดี๋ยวน้องจะมาอธิบายเครื่องหน่อยว่าเครื่องเราใช้งานยังไงการทำงานของเครื่องเป็นยังไงนะคะการทำงานของเครื่องของเราจะเหมือนกันเลยทั้ง2รุ่นตัวทำความเย็นตัวนี้น้ำแข็งจะออกมาต่อครั้งอยู่ที่9ก้อนระยะเวลาอยู่ที่7นาทีหรือขึ้นอยู่กับความเย็นด้วยนะ ถ้าเครื่องแรกๆอาจจะ7นาทีพอต่อไปเครื่องเราทำความเย็นได้แล้วก็จะลงมานะคะประมาณ5นาทีก็ได้น้ำแข็งและ9ก้อนจ้ะจุน้ำตัวใหญ่นะคะจะจุน้ำได้อยู่ที่ 2.8 ลิตรนะคะส่วนตัวเล็กจะจุน้ำได้อยู่ที่ 1.8 ลิตรเดี๋ยวให้ดูน้ำแข็ง นี่ น่ากินมากเลยอะน้ำแข็งอันนี้กินแล้วอร่อยนะการทำงานหนูจะบอกว่ากดปุ่มเดียวก็ได้น้ำแล้วอะใส่น้ำลงไปตรงนี้เลยจ้านี่ค่ะใส่ลงไปในถัง ใส่เสร็จนะคะ กดปุ่มเดียว จ้ะกดแค่ปุ่มเดียวรอนะคะรอ7นาทีได้น้ำแข็งออกมาเลยตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยจะมีเซ็นเซอร์ฝุ่นนะคะถ้าเป็นรุ่นใหญ่ถามว่ารุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กต่างกันยังไงตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ฝุ่นด้วยนะคะว่าฝุ่นในถังน้ำของเราอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามีฝุ่นไหมตัวเซ็นเซอร์เขาก็จะทำงานให้เราเองเวลาน้ำหมดตัวนี้ก็แจ้งเตือนเวลาน้ำแข็งเต็มตัวนี้ก็แจ้งเตือนและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าถามว่าน้องแล้วถ้ามันมีฝุ่นอ่ะมันล้างยังไงอ่ะเครื่องเนี้ย ง่ายๆเลยจ้ะพี่จ๋าเอาฟองล้างด้านในจ้ะ ล้างด้านในถูด้านในให้สะอาดแล้วก็จะปล่อยตัวน้ำทิ้งตรงนี้ ปล่อยตัวน้ำทิ้งออกมาเลยเอาถังรองปล่อยน้ำทิ้งออกมาเลยง่ายๆ ทั้งสองรุ่นการทำงานจะเหมือนกันเลยเนาะ ภายในงานลูกค้าคนไหนนะคะหาของขวัญปีใหม่หรืออยู่บ้านทำทานเองเหงาๆไม่ได้ออกไปไหนนะคะน้องแนะนำเป็นเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้เลยจ้ะรุ่น IM 1500กับ IM 800นะคะภายในงานตัวนี้ตัวใหญ่ จากโปรโมชั่น 7,490 เหลือเพียง 4,990 จ้ะ ตัวเล็กจากราคา 5,990 บาท เหลือเพียง 4,590 หรือลูกค้าท่านไหนนะ มาในงานมาดูกับน้อง น้องส่วนลดมีเพิ่มไหม มีลดเพิ่มไหม พี่จ๋ามาหาน้องได้เลย เดี๋ยวน้องจะให้ส่วนลดพิเศษสุดๆ ขอแค่พี่จ๋ามาหาน้องเนาะ เป็นไงกันบ้างคะกับสินค้าโปรโมชั่นที่ทาง SHIMONO ได้เสนอไปลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจจะมาดูสินค้าเรามาดูได้ที่งานบ้านและสวนนะคะ ที่ไบเทคบางนา สินค้าของเรานะคะ จะไม่ได้มีแค่ที่เราเสนอไปอย่างเดียวโปรโมชั่นเราเสนอไปอย่างเดียว ของเราจะมีหลากหลายสินค้านะคะที่ให้ดูถ้าลูกค้ามาดูที่งานก็จะได้เห็นหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ของเราเอามาขายจะมีอยู่2ฮอนะแบบที่น้องบอกเลย จะอยู่ที่ฮ102 แล้วก็ฮ98 นะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันหลังมาเจอน้องได้ใหม่นะ บ๊ายบาย